Get to cry and dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い舵を
มา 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 กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมนาย SOLAYE OnLy คนเดิม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงร้องวะ เสียงแมวร้องนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Seven Knights อีกเช่นเคยนะครับนะ วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด เดือนที่ สิบสองแล้วครับ ปี ห้าเก้าครับ ถ้าเกิดเสียงแมวร้องเข้ามาในไมค์ขออภัยด้วยแล้วกัน แมวที่บ้านผมมันมาทำอะไรไม่รู้ที่ตีนผมนะครับนะ sorry ด้วยแล้วกันนะครับ ผมห้ามแมวมันหยุดร้องไม่ได้นะครับ โอเคนะ คลิปนี้จะมาทำการลงหอคอยชั้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไว้เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆใน channel YouTube ครับว่า อ่าลง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เลย ผมจะได้ลงต่อครับอะไรอย่างนี้ โอเคจัดให้ครับ ความจริงผมลองลงละ แล้วผมผ่านตั้งแต่ตอนเก็บ stack ได้ ยี่สิบ รอบแล้วครับ แต่ว่าผมไม่มีเวลาอัดนะครับ ตอนนี้เก็บไป สี่สิบ เลยนะครับ นะ เพราะว่ามันได้เงินตั้ง เก้าพัน โอ้ยเลยกราบขออภัยด้วย เมื่อกี้เรอนะครับ เรอรักรักเธออะไรแบบนี้นะครับ นะครับ สี่สิบ stack ครับ ผมเก็บไปนะครับ แล้วอ่าอันดับแรกครับไปดูตัวที่เราต้องเจอกันดีกว่า เดี๋ยวมีคนขึ้นไปร้อยยี่สิบเก้าอย่างนะไม่มีนะ อ่าครับ มา มาดูตัวที่เราต้องเจอกันก่อนครับ แล้วตัวแรกครับคือน้องต้าเฉียวครับนะ
Are you really weaker than me?
จะมี ที่เป็นปัญหาก็คือมี skill นี้เว้ย ต้านทานความเสียหายแบบห้าเป้าหมายสาม turn เว้ยนะครับ skill ห้าเป้าหมายนี่คือตีไม่เข้ากันทีเดียว เช่น skill บนของลินนะครับ แล้วก็มี skill ทะลุ buff skill นี้ครับ
Are you really weaker than me?
ผลิดอกออกเพิ่นนะครับสองฮิตเว้ย แล้วก็แรงที่หายเลยนะครับ แล้วก็ขจัด buff ครับ เอาซอมบี้ไปไม่ได้นะครับ ซอมบี้ไปนี่คือตีลังกาครับ แล้วก็หลิงหลิงครับ หลิงหลิงนี่ไม่ค่อยมีอะไรน่ากลัวเท่าไหร่ ที่เป็นปัญหาคือน่าจะเป็น ulti เอ้ย ulti ว่ะ skill passive ครับ คือเมื่อฝั่งเราตายอ่ะนะครับ มันจะมอบ buff ต้านทาน debuff ให้กับฝั่งของมันสอง turn ครับ พวก skill ของลาเชลมันจะใช้ไม่เข้านะครับ ต่อมาคือจูโร่งครับ หลังจากที่มีการรีเมคกันไปแล้วจูโร่ง skill นี้เว้ย มันไม่ใช่ติด cri ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วมันชอบไปตีตัวที่มันติดบล็อกอ่ะ มันจะไม่ขึ้นสีแดงเลยครับนะ แต่ว่า skill นี้ก็แรงครับเนี่ย skill งัดพื้นของมันเนี่ย เพราะว่ามันแรงตามเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ passive ก็ไม่มีอะไรมาก ขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ ต่อมาคือกีพลังครับ อันนี้ก็คิดว่าทุกคนคงจะรู้ถึงสรรพคุณมันดีอยู่แล้วครับนะ ไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ ต่อมาคือไปหลงครับ ไปหลงก็มีตายเกิดเหมือนกีพลัง ก็มี skill กระบองไต้ฝุ่นคือ skill ลบ buff นะครับ เอาไว้ฆ่าซอมบี้ได้เหมือนกันนะฮะ อ่ะโอเคของรางวัลก็จะเป็นอัศวินหกดาวใบเลือกนะครับนะ ไปดูตัวที่ผมจัดดีกว่าอ่าครับมา สำหรับตัวที่ผมจัดเนี่ยอันนี้ผมบอกกันว่าผมอ่าผมไปดูของ channel ของคุณบูมมาครับคุณบูมซ่า channel นะครับนะโหอันนี้ channel นี้เขาโหดครับเขาไปเขาไต่ไปถึงร้อยสามสิบแล้ว <laughs> ผมกำลังร้อยยี่สิบแปดอยู่เลยประเด็นนะครับ ไวเกินนะครับนะ สำหรับ skill ครับอันนี้ผมจัดตามเขาเป๊ะๆเลยครับนะอ้างอิงโดยคุณบูมซ่านะครับนะ ตอนแรกผมจัดทีมอื่นๆนะเว้ย แม่ง มันก็ผ่านอะแต่มันผ่านยากครับผมว่าทีมทีมที่คุณบูมซ่าจัดมาเนี่ยแล้วก็ผมจัดตามเขาโอเคครับมันผ่านง่ายมากเลยครับ หรือเปล่าวะง่ายหรือไม่ง่ายก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ก็เพราะว่าผมลองแล้วผม เกือบเกือบจะผ่านนะผมก็เลยกดหยุดไว้ก่อนนะครับนะ ก็ใช้เป็นลินครับเป็นตัวทำ damage หลักนะครับ
Come.
ครามฟอร์โอ้ยลูกแก้วยังไม่ได้ตีบวกเลยเว้ยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากลินก็ส่ง speed ไปครับเอาไว้ตีอย่างเดียวครับแล้วก็ส่งตอบโต้นะครับ
Royals do it
ราเชียวผมใส่สอง speed ครับเพราะว่าผมเอาไว้ลงสงครามชิงปราสาทนะครับ
elegantly.
เออเดี๋ยวผมว่าผมจะทำคลิป อ่า <coughs> โอ้ย ทำคลิปสอนการลงสงครามชิงปราสาทครับเนื่องจากว่ามีน้องๆหลายคนไม่เข้าใจเกี่ยวกับสงครามชิงปราสาทนะพี่ อะไรคือทีมสงครามชิงปราสาทปะ ผมนี่เงิบแป๊บนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้ครับนะคลิปสงครามชิงปราสาทครับนะ ต่อมาคือคารอนครับใส่สอง speed ใช่ไหมเนี่ย
Embrace the will of Mother Nature.
อ่าสอง speed ครับเพื่อดึง turn นะครับ อันนี้ผมเอาไว้ไปตีมังกร ก็เลยต้องใส่สอง speed นะครับ อาคารอนมากัน stun นะครับ skill นี้ครับแล้วก็เอามาช่วยฮิวเพื่อนๆนะครับ คารอนนี้ต้องแข่งกว่านี้นะผมว่าผมของผมยังบาง เอาเวกดีไหม เออปลุกพลังได้พอดีเลย อ่ะปลุกไปเลยเท่ากัน นะครับ ปลุกไปเลยปลุกไปเลยนะครับ ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วมีเหลือไหมสองชิ้นเลยนะครับ ปลุกอ่าไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันถอดนะครับโพปัสนี่ไม่ค่อยมีอยู่นะครับ จัดไปไฟกระพริบนะครับสองชิ้น วิวัฒนาการเอาเวครับ โอเคคารอนถึกขึ้นมาทันตาเห็นครับเลือดเท่าไหร่วะ หกพันเก้าร้อย ครับโอเค น่าจะผ่านง่ายๆนะหรือเปล่าวะต่อมาครับคือ
The difference between us
พี่อีวานครับ
is your weakness.
เดี๋ยวผมจะไปอธิบายในคลิปอีกทีหนึ่งว่าเอาอีวานลงมาทำไมครับ หลักๆก็คือเอามาลด damage ครับแต่ว่าผมจะมีอ่าการใช้ skill นี้ครับยกโล่เพื่ออะไรเดี๋ยวไปดูกันในคลิปแล้วกันนะครับผมขอไม่พูดถึงละนะครับ อีวานผมใส่สอง speed ครับเนื่องจากว่าเอาไปลง arena แล้วก็ลง บอสมังกรครับ เพื่อจะได้ดึง turn อันนี้ gem นะครับ gem บอสสองชิ้นแล้วก็ gem บวกห้าหนึ่งอันครับไม่มีอะไรมาก
An unfortunate karma awaits you.
อีวานผมยังไม่ได้ใส่บล็อกเลยนะ ส่วนคาม่าก็ speed ครับแล้วก็สองเลือดใช่ไหมเนี่ย อ่าใช่สองเลือดนะครับ ประมาณนี้คาม่าผมจะเอามาเร่ง turn ไอ้พวกอมตะครับนะ จริงๆผมอยากจะถอด ประดับห้าดาวมาใส่ให้สักตัวเลย อาจจะใส่ให้คารอนก็ได้ครับ ประดับห้าดาวกันฮิตอะแต่ไม่เอาดีกว่าไม่เปลืองปาร์ตครับ ปาร์ตยิ่งไม่ค่อยมีอยู่นะครับ โอ้ พูดอย่างเดียวก็ล่อไปหกนาทีเนี่ยนะครับ ต่อมาครับสำหรับเพื่อนที่ผมจะยืมไป เอ้ยผมลืมเลือก leader ว่ะ เป็นสายเวท เอ้ยสายนี้ครับ จะได้เพิ่มเลือด สี่ร้อยแปดสิบ ครับ ถ้าเกิดใครมีคารินก็จะได้เพิ่มเป็น ห้าร้อยหกสิบ นะ ผมกำลังปั้นอยู่ ผมยังเก็บหินเอาเวทไม่ได้เลย เก็บได้ครับ ตอนนี้มีอยู่ หกสิบ ชิ้น เอ้ย หกสิบอ่ะ สองร้อย ชิ้นมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ทัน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  เดือนนี้อยู่ คาริน คาริน เดี๋ยวผมขอไปส่องดูตัวของคุณโลเมล อันนี้เป็นตัวกิวผมนะครับ เป็น ต้องบอกว่าเป็นพี่ในกิวนะครับ นะ ไม่ใช่น้องในกิวนะครับ ต้องบอกว่าพี่ในกิวนะครับ อ่า ของเขาแข็งไหมเนี่ย น่าจะแข็งนะ ผมจำได้ว่าเขา ไอทีมอารีนาเขาขึ้นไปอยู่ที่อันดับที่ สี่พันหกร้อย ได้นะครับ
Grant me your serenity
โอเค แปดพันสองร้อย
and
เยอะสัตว์นะครับ เลือดนะครับ จัดไปไฟกระพริบนะครับ เจ็ดนาทีเข้าไปละ แม่งยังไม่ลงดันเลยประเด็น <gasps> มา thank you ครับสำหรับตัวคารินเลือด แปดพันสองร้อย เลือดเยอะสัตว์อะนะฮะ เอาอย่างเนี่ยเห็นไหม มันจะบวกเลือด ห้าร้อยหกสิบ ครับ ใครมีเวลากุญแจก็ไปฟาร์มคารินกันด้วยนะ จะได้เอาไปเก็บฟาร์มเด็กๆครับ มา อันดับแรกครับ ลาเชียวครับ ขอเอาคุณสองออกแป๊บ ลาเชียวครับ เปิดไปเพื่อลดพลังโจมตีกับลดพลังป้องกันของฝั่งมัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนะ ต่อมาครับให้ใช้ skill ของยกโล่อีวานครับ ทำไมถึงต้องใช้ skill ยกโล่อีวานครับ เพื่อให้ต้าเฉียวของฝั่งนั้นลบ buff ของอีวานทิ้งครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าอ่า skill อ่า skill บนของลาเชียว skill ฟินิกอ่ะมันจะได้รีไวขึ้นครับ เพราะว่าเวลาที่ใช้ในการยกโล่กับเวลาที่ใช้ในการล้าง buff โล่นะครับ skill ของลาเชียวมันก็จะรีได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรทำไมต้าเฉียวมันไม่ลบ buff ของคารอน skill บนผมก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอ่ะ มันไม่ลบจริงๆครับ นะ skill บนของคารอนเนี่ยมันไม่ลบ buff เว้ยนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ นะ
Everything is a butterfly's dream.
รอดูนะครับว่ามันจะไม่ลบ buff ครับ เราดูได้นะ อันนี้ผมขอเร่ง turn ไอ้พวก ไอ้ตัวชื่ออะไรวะข้างบนอ่ะ อุซ่งออกไปก่อนนะครับ มา skill stun ห้าเป้าหมายครับ ไม่ค่อยเข้านะ เพราะว่ามี skill ของอาเชียวอยู่ครับ เก็บไป อันนี้นี่ครับ skill ของลาเชียวมาแล้วครับ โอเคใช้ skill ของลาเชียวต่อเลยครับ อุ้ย แรงเว้ย อ่าโอเคมา ขอฮิวหน่อยดิ แต่ว่า skill heal เนี่ย ไอ้ต้าเฉียวมันยังจะลบ buff อยู่นะ เดี๋ยวรอดูครับว่าไอ้ต้าเฉียวมันจะลบ buff ครับ แล้วความจริงผมน่าจะเก็บ อันนี้ไว้ อะไรวะ ผมน่าจะเก็บ skill เล่น turn ไว้ใช้กับซอมบี้ผมลืมผมลืมผมลืมนะครับมัวแต่ดูไอ้ตัวบนครับมัวไปดูอุซ่งนะครับลืมคิด ช่างมันนะครับ ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้ต้าเฉียวลบ buff ของ ลบหรือเปล่าวะ ลบไหมไม่ลบนี่หว่าเพราะว่า เมื่อกี้มันตีไปแล้ว buff ก็เลยไม่มีอ่ะเนี่ย เดี๋ยวผมฮิวให้ดู นะครับ ดูว่าต้าเฉียวมันจะลบ buff heal ของคารอนไหม อ่าฮิวนะ อ่ามันลบว่ะ <laughs> มันลบเหรอแล้วทำไม รอบที่แล้วมันไม่ลบวะโอ้งงแป๊บนะครับคือก่อนหน้านี้ผมลงไปเว้ยแล้วผมใช้ skill ขบวนของคารอนอะต้าเฉียวไม่ลบ buff <laughs> กูอัดคลิปกูหน้าแตกแป๊บไอ้สัตว์ โอ้ยอะไรวะ เดี๋ยวเราจะบอกพี่พี่พูดที่อะไรเนี่ย มันก็ลบ buff นี่พี่ ก็ตอนที่กูเล่นเมื่อกี้มันไม่ลบไอ้สัตว์นะครับ กูนี่งงแป๊บนะครับ เอ้ยจะเพิ่งออก skill นี้กำลังจะอันนี้โอ้โหแรงเหี้ย จังหวะเมื่อกี้คือแรงเหี้ยนะครับ เดี๋ยวผมขอฮิวเพื่อนๆก่อนครับ นะ เดี๋ยวแม่งตายกันห่า อ่าโดดเลือดมาห้าร้อยเจอตีกลับมาสี่ร้อยสี่สิบเก้านะครับ ไม่ต้องทอนนะครับจังหวะนี้ ห้าร้อยสิบหกก็มา ตายไหม ลินขออีกทีลิน เออจบไป ฟังเขาออก skill ก่อนใช่ไหม
Are you really weaker than me?
อ่า ใช่ครับ ลบ buff มา
Butterfly's dream.
อ่ะลินตีแล้วกันนะครับ skill ไม่มีครับประเด็น To do floor นะครับ เออไม่เข้าครับเพราะว่าไม่ใช้ skill บนของลาเชียวครับ เฮ้ย เชี่ยล่วงไหมเนี่ย โอ้ยังเว้ยดีนะใส่ของเอา ดีผมเอาไปเอาเวกมาครับรอดไปกู อืมฟินิกซ์ไฟไปมาขอยกโล่หน่อย ช่วยเพื่อนครับช่วยเพื่อนยกโล่หน่อย ยกโล่ไป โอเคมาไม่เข้าครับ skill นี้เพราะว่ายกโล่ของอีวานไปแล้วเฮ้ย ผมก็ว่าทำไมนิ้วชี้ผมเจ็บๆเมื่อกี้ นี่อะไรวะนิ้วชี้ผมไปไปโดนอะไรมาวะเนี่ย มันเป็นแผลครับ โดนอะไรมาวะ อือหือเจอตอบโต้มา งัดพื้นมาครับ โอ้แรงว่ะฮิวแป๊บ skill นี้นี่แรงตามเลือดครับโหนี่ ขนาด มึงโดน buff ลาเฉียวนะเนี่ยยังแรงขนาดนี้ครับ มันมาอีกแล้วตุ้ม แล้วน้องตุ้มไม่ได้โดนลด damage นะครับ มาขอเก็บก่อน True Fall นะครับ เอาแล้วอ๋อยัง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 
Butterfly's dream.
ผมนึกว่าพายุกำลังจะมาเมื่อกี้ <laughs> ไม่โดนน้องตุ้มแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าน้องตุ้มออก skill ไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ ฮิวเพื่อนแป๊บนะครับ อ่าฮิวเพื่อนไปนะครับ ตัวมึงเองจะตายแล้วเพื่อนคารอน อ่าไม่เข้าครับติด buff ของคารอนนั่นเองนะครับ นะ เอา มีกันตั้งเป็นสี่ตัวมึงจะไปอุตส่าห์ไปตีไอตัวที่มันเอ้า ตายไหมเนี่ย เฮ้ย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  ดูเลือดมาไม่ตายด้วย ยกโล่ช่วยเพื่อนแป๊บ มาดีนะดีนะยกโล่ครับ อ่าเวสโตเมื่อไหร่จะตายวะไอพวกตัวสอง อีสองตัวหน้านี้เมื่อไหร่จะตายวะ ผมจะได้ เร่งเทิร์นมาครับโอเคตายละจังหวะนี้ เสร็จปุ๊บเราก็ใช้ skill นี้ต่อครับ มาแล้ว ตายก็ไม่ได้ตัวผมโอ้โหแรง เจ็ดเคแรงสาดนะครับอาคารามาจี้ไป มา ตาเฉียวแม่งตีแรงครับต้องเก็บมันก่อนเฮ้ย what นี่ก่อนดีกว่า ผมไม่ไว้ใจครับอย่าไว้ใจ นะครับ อ่ามันลบ buff ครับ
Is a butterfly's dream.
เออทีนี้ลบไอตอนที่ผมเล่นมาเช้ามันไม่ลบ Phoenix Sapphire มาแล้วนะครับ จังหวะนี้ไม่ต้องรีบครับ ช่วยเพื่อนก่อน นะครับ ติดบล็อกคราติดบล็อกครานะครับติดบล็อกคราก็มา ผมนี่ ผมนี่หลับเลยครับบล็อกค่า เฮ้ยไม่ใช่ดิ มอคค่ามันต้องตื่นไม่ใช่วะเพราะว่ามอคค่าเป็นกาแฟ ใช่ไหมวะใช่ พูดเลยวะเนี่ยนะครับ ปล่อยให้มันตีไปครับ โอ้ย ติดดูดเลือดโคตรแรงครับไปติดดูดเลือดว่ะติด เลือดไหลโคตรแรงเลย รู้สึกมันจะติดห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดก็ขออภัยแล้วกันนะครับ มา แรงนะเนี่ย skill นี้เพราะว่าเป็นหกดาวครับ ถึงกับตายครับ มาตาเชียว โอ้ยแรงแรงครับแรง เพจที่สามครับ จัดว่าแรงเลยทีเดียวนะครับโอ้โหมาถึงกับถึงกับงัดพื้นทีเดียว ฮิวแป๊บ อ่าฮิวปุ๊บแล้วตาเฉียวจะลบโล่ครับไปลบโล่ว่ะ
Is a butterfly's dream.
ลบ buff อ่าโอเค โอเคเบตงแล้วก็อีวานยกโล่ต่อนะครับนะ จัดไปไฟกระพริบนะครับ ผมขอเร่ง turn ไอตัวข้างบนออกก่อนดีกว่า นะครับซอมบี้ผมว่าผมไม่ค่อยน่ากลัวนะครับ ผมกลัวอีจา ตอนนี้ผมกลัวอูซ่งครับนะมันงัดแรงมากนะครับ เพราะว่าอูซ่งมันมีอมตะไงลินมันตีไม่เข้าครับ อ้าวไปตีอีบาน เข้าไหมเนี่ยเพื่อนนะครับไปหลงตอบโต้ไปอีกโอ้โหผมนี่ตอบโต้แรงกว่าที่มันตีมาอีกนะครับ True for คารินเอามานี่จะใช้ไหมเนี่ยนะครับ หายหมดหายหมดนะครับเอามาสั่นตัวพอดีอย่างนี้ก็เสร็จครับ เฮ้ยเออแรงแล้วเนี่ย ซับเมื่อไหร่ซับเมื่อไหร่นะครับ ไปจัดไปไฟกระพริบ อ่าติดไปสามตัวมึงนะครับ มันไม่เข้าหรอกเพราะโดนลด damage อยู่นะครับ ฮิวไปฮิวไป ลบ buff มาโอเค skill ฟรีเว้ยจัดไป ไฟแห่งบับทะลุ buff ห้าเป้าหมายครับ อือหือไม่แรงเท่าไหร่ครับเพราะว่าวิวแค่สามสิบครับแต่ก็ช่างมันนะครับ I will stop ยกโลครับช่วยเพื่อนหน่อยแล้วช่วยเพื่อนหน่อย เอาเอาเอาเฮ้ยกระตุกนิดนึง ไม่นิดแล้วมั้งเนี่ยกระตุก ช่างมันไม่ต้องไม่ต้องสนใจครับกระตุกครับ <laughs> ไป ลิน see you again พร้อม see you again โอ้ยกระตุกเว้ยที่โอ้ยไม่ใช่อะไร เร่งเทิร์นดีกว่า ไม่ทันเร่งละ ว่ายังไงก็ชนะครับ แพ้ก็บ้าในจังหวะนี้นะครับโอ้ที่ผมลงมาสิบเจ็ดนาทีแล้วเนี่ยคลิปนะไม่ใช่ดันนะครับ <laughs> อัดคลิปมาสิบเจ็ดนาทีไม่จบเลย <laughs> พูดเรื่องไหนวะ นะ ชาวบ้านเขาลงกันแม่ง เจ็ดแปดนาทีไอ้โซลาเย่ลงเป็นสิบนาที แล้วไงอ่ะ เขาใส่ยื้ออะไรประมาณนี้นะครับโอเคไม่ใส่สักตัวครับเพราะว่าผมเก็บ stack มาสี่สิบครับ ตอนที่ผมลอง test แล้วมันเกือบเกือบจะผ่านผมเก็บมายี่สิบ stack เว้ย แล้ว ได้โชว์พาวคารินกันมากเลยบองตรงนะครับคือคารินนี่แบบทุบกันสะบั้นทันแหลกครับเพราะว่าตอนนั้นเก็บแค่ยี่สิบ stack ครับมันตีค่อนข้างจะแรงอยู่นะ โอเคอัศวินหกดาวไปเลือกครับนะ เลือกอะไรดีวะ ชั้นร้อยยี่สิบเก้า ไปเจิมสักหน่อยไหม เนาะ ไปไหนก็ไปไหนละเพราะว่ากุญแจก็มีอยู่พอดีครับนะไปขอไปเจิมสักหน่อย เอสปาด้า เซียวเพิ่ม cooldown ต้องเอารีจิงมาไหมเนี่ย อ่ะ ขอยังไม่ลงดีกว่าคลิปมันยาวเนาะเอาไว้รอดูกันคลิปที่ชั้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแล้วกันครับผมขอไม่ลงตอนนี้ครับมันเสียเวลาเนาะ คลิปก็ยาวละนะครับตัดต่อกูอีกนะครับ render อีกป่นทำไมวะ <laughs> นะ หกดาวเลือกอะไรดีเอ่ยนะครับ เลือกอะไรดีวะ เอ้ยหกดาวเลือกอะไรดี ตอนนี้ผมฟอร์มทีมสงครามชิงปราสาทใกล้ๆจะเสร็จแล้วนะ อ่าเลือกอะไรดีเอ่ย อันนี้ไหมซิกไหมซิกยังสามสิบหกอยู่เลยครับ ซิกเป็นทีมสงครามชิงปราสาทด้วยไง เอาไว้ไปชิงวันไหนวะผมลืมชื่อวันไปละอ๋อวันที่เป็นรูดี้ครับซิกนะครับ โอเคครับผม ผมเลือกซิกแล้วกันนะ เอาไว้ไปสงครามชิงปราสาทรูดี้ครับ
May delivers good news!
Good news good news นะครับ ซิกซิกซิกเดี๋ยวซิกจะเอาเวกด้วยนะซิกเอาเวกก็ คิดว่าทุกคนควรควรอ่าคงจะมีซิกกันหมดแล้วล่ะเนาะ โอเค จบไปนะครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้ติดตามมันชั้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบอะไรวะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากันต่อไปนะ บ๊ายบายครับใครมีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะจ๊ะคลิปนี้ยาวหน่อยผมอาจจะพูดเยอะไปหน่อยนะครับก็อยากให้เพื่อนๆที่หรือว่าน้องๆที่ เขาต้องการจะศึกษาดูเนาะก็บ๊ายบายครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ See you again tomorrow.
けた Crying Dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い舵を。